ต่อไปนะครับท่านวุฒิพงษ์ทองเหลาเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีพรรคชาติพัฒนา วันนี้กับผมมีเรื่องหารือความเดือดร้อนต่อท่านประธานหนึ่งเรื่องด้วยกันดังนี้ ปัญหาขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่อุทยานเขาใหญ่ฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี จากภาพครับท่านประธานผมขออนุญาตยกตัวอย่างสักหนึ่งเคส ขบวนการลักลอบตัดไม้พยุงเขตพื้นที่อุทยานเขาใหญ่พื้นที่ตำบลสะพานหินอำเภอนาดีซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบหน่วยพิทักษ์อุทยานเขาใหญ่หรือขย9แก่งหินเพลิงซึ่งขบวนการลักลอบตัดไม้ล้วนเป็นแรงงานกัมพูชา แม้ว่าจะโดนเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ขย9จับกุมได้พร้อมไม้ของกลางแต่ข้อสังเกตก็คือขบวนการกลุ่มนี้สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ใหม่ แม้ว่าจะถูกจับกุมไปแล้วก่อนหน้า ประเด็นปัญหาคือหลายครั้งที่เจ้าหน้าที่หน่วยขย9หรือหน่วยพิทักษ์หรือขยอื่นๆในพื้นที่อุทยานเขาใหญ่มีการจับกุมขบวนการพร้อมของกลางแต่ไม่นานถึงปีครับท่านประธาน แรงงานกัมพูชากลุ่มเดิมหน้าเดิมก็ย้อนกลับเข้ามาทำซ้ำใหม่ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายประเทศไทย เพราะสาเหตุเพียงแค่ว่าการส่งกลับประเทศไม่โดนปรับไม่ติดคุกในภาพจะเห็นว่าการส่งกลับไปยังประเทศเขาในมือถือที่ตรวจยึดยังพบว่าส่งภาพไปชวนเพื่อนว่าประเทศไทยมีไม้พยุงเยอะนะครับแชร์พิกัดแชร์ตำแหน่งของไม้ ที่ผ่านมาปัญหานี้ผมได้หารือกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ นายชัยยาห้วยหงทองถึงทางออกและแนวทางแก้ไขปัญหานี้ โดยอยากฝากท่านประธานถึงหน่วยงานสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้ช่วยตรวจสอบรายชื่อแรงงานกัมพูชาที่เคยมีประวัติ ถูกจับในการลักลอบเข้ามาตัดไม้ไม่ให้เดินทางกลับเข้าประเทศไทยวนซ้ำๆแบบเดิมอยู่เช่นนี้ เพื่อรักษาชีวิตเจ้าหน้าที่อุทยานที่ต้องเสี่ยงในการเข้าไปจับกุมเพื่อรักษาพื้นป่าของประเทศไทยให้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ต่อไปขอบพระคุณมากครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ